วันนี้มาทดสอบนะครับ Civic นะครับกับคุณใหม่ครับคุณใหม่ Civic คันนี้นะครับ เติมน้ำมันอะไรได้บ้าง
เออลองเลยไม่ถึง อี แปดห้า เลยค่ะ
อี แปดห้า อ่าโอเคนะครับวันนี้คุณใหม่
วันวันนี้มาเปิดตัวกันในปั๊มเลย
มาเปิดตัวในปั๊มนะครับไม่ใช่ครับน้ำมันหมดครับ <laughs> นะครับเรามากันแบบ สดๆนะครับ ลืมดูนะครับน้ำมันกันเลยนะครับ วันนี้คุณใหม่ไปตีเทนนิสป่ะครับ ฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวกำลังไปหาคอร์ดบนดอยสุเทพ
มีคอร์ดไหมเอาเอาไม้มาไหมครับ ฮะไม่ได้เอาไม้มานะ
ก็ทำไมแซวหนู
ฮะโอ้โหวันนี้มาแบบชุดตีเทนนิสเลยนะครับหรือว่าจะไปตีกอล์ฟครับ
เอาเอาไปกอล์ฟดีกว่าไหมคะ
ปกปกติตีได้ไหมตีกอล์ฟ
พัดได้ค่ะ
ได้นะครับเทนนิสล่ะ
เทนนิสเหรอได้แต่ไม่เก่ง
อ๋องั้นเฟี้ยงเอาครับเฟี้ยงเอาครับ <laughs> วันนี้ก็จะไปทดสอบนะครับ ขึ้นนะครับดอยสุเทพนะครับกับคุณใหม่นะครับ เชียงใหม่ Honda Automobile นะครับกับเจ้า Honda นะครับ Civic นะครับสักครู่นี้ขับผ่านถนนคันคลองมาถือว่าขับสนุกเลยนะครับช่วงล่างนี้ผมว่าโอเคมาก firm มากนะครับอันนี้เป็นรุ่น อาร์ เอส นะครับ เป็นรุ่นท็อปนะครับมี Paddle Shift หลังพวงมาลัย รูปทรงก็สวยงามนะครับ ขับบ่อยๆเราจะรู้นะครับนี่ขนาดทดสอบนะครับก็ยังหลงรักเลยนะครับว่าโอเคนะครับมัน ช่วงล่างมันดีนะครับอัตราเร่งมันก็ดีนะครับ ทำให้มีความรู้สึกว่า <coughs> พูดคำเดียวเลยครับอยากได้นะครับ อยากได้อยากได้นะครับ ก็ถ้าเอางบประมาณตรงนี้นะครับ รถไม่ซื้อรถหรูๆก็ได้รถอย่างนี้สามคันเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ ยุคนี้นะครับ ยุคโควิดนะครับ ได้รถ ใช้หรูๆใหม่ๆนะครับแล้วก็ราคาก็ไม่เท่ากับรถ ค่ายยุโรปหรูๆนะครับ เรียกว่าได้สมรรถนะที่ดีเยี่ยมทีเดียว แอบซูมคุณใหม่นะครับวันนี้ก็ นี่ครับ ไปจ่ายตังค์ให้ผมนะครับผมมาขับอย่างเดียวนะครับตังค์ผมก็ไม่ได้เอามานะครับบก.ครับ ตอนนี้กำลังทดสอบนะครับ Civic จะขึ้นดอยสุเทพครับฝนตกด้วยนะครับ บนถนนดอยสุเทพวันนี้บรรยากาศน่าจะดีนะครับเป็นการขับขึ้นนะครับ เรียกว่าขับขึ้นดอยขับขึ้นเขานะครับคนเชียงใหม่จะเรียกว่าดอยนะครับ จะไม่ติดคำว่าขึ้นเขานะครับขับขึ้นดอยนะครับจะเป็นทางโค้งขึ้นนะครับไปไปมามาประมาณยี่สิบกิโลนะครับจะได้ดูแรงบิดนะครับ ว่าขับสนุกหรือเปล่านะครับผมก็มากับคุณใหม่นะครับ กับ Civic ใหม่นะครับ สองศูนย์สองหนึ่งนะ คราวที่แล้วเป็นแค่รีวิวเล็กๆน้อยๆในเมืองนะครับ วันนี้ก็จะขับอยู่ภาคเหนือก็ต้อง present เกี่ยวกับการขับขึ้นเขานะครับ เพราะว่าสภาพแวดล้อมแปดจังหวัดภาคเหนือนะครับล้านนาเนี่ยนะครับ จะไปแม่ฮ่องสอนก็เขาทั้งนั้นนะครับ จะไปแพร่น่านนะครับ อุตรดิตถ์นะครับ ทุกอย่างต้องผ่านเขาหมดนะครับ ยกเว้นไปลำพูนเนาะ <laughs> ลำพูนก็นิดเดียวเองนะครับ แต่ยังไงก็ถ้าไปจังหวัดไหนอำเภอไหน ล้วนแต่เป็นภูเขาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็เลยต้องการนำเสนอว่าเรี่ยวแรงในการขึ้นเขาเป็นยังไงนะครับ ผมขอแก้ข่าวนิดนึงครั้งที่แล้วนะครับ ที่ผมก็ไม่ได้ศึกษาข้อมูลมานะครับ เกียร์ไอตัวถ้าถ้าเป็นรุ่นนี้มี paddle shift นะครับ สามารถที่จะ shift หลังพวงมาลัยได้อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นพวก อี แอล อี แอล Plus ก็จะเป็นที่คันเกียร์นะครับ คันเกียร์ก็จะมี D S แล้วก็ L นะครับ รุ่นนี้ไม่มีเพราะว่าลดเกียร์ด้วยการ paddle shift นะครับ ผมก็โอเค เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อรุ่น E L กับ อี แอล Plus ก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าคุณไม่สามคุณสามารถที่จะลดกำลังอย่างคุณส่งลงมาจากเขาอย่างเงี้ยนะครับ คุณก็ลากเกียร์ลงมา S ปุ๊บรอบเครื่องก็ ตึงขึ้นแล้วมันก็จะหน่วงขึ้น นะครับ มันก็ทำให้ขับบนเขา ขับได้สนุกกันนี่นี่คันนี้คันนี้คันนี้ City นี่คันนี้ก็สวยนะคันนี้นะ อันนี้ City สองคันเลยนะครับ แฮชแบ็ก ตอนนี้ผมขับขึ้นนะครับ บนถนนดอยสุเทพแล้วนะครับ ผ่านพระครูบาศรีวิชัยนะครับผม นะ ครูบาศรีวิชัยท่านก็เป็นผู้ที่สร้าง นะครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ วันนี้ผมก็มาคุณใหม่นะครับ คุณใหม่เดี๋ยวกำหนดกติกาถ้าผมถ้าผมพูดไทยคุณใหม่แล้วอู้เมืองเนอะ
ได้เจ้า
เออได้เจ้านะอ่าอ่าตอนนี้นะครับขับไปนะครับ อ่าสักครู่นี้เติมน้ำมันไปเท่าไหร่ครับคุณใหม่
หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบบาทเจ้าเต็มถัง
เต็มถังนะครับ เติม E
อีอีซาวเจ้า
E ซาวนะครับ E ซาว E ซาวนี่มัน E อะไรครับผม
อียี่สิบค่ะ
อ๋อพูดไม่สุภาพนะ E ซาว E ซาว
อีซาวอีซาว
ทำไมพูด E ซาวหรือนึกว่า
แต่คนเหนือถ้าคนเหนืออู้มันจะดูน่าฮักนะเจ้า
คน อ๋อครับครับครับคนภาคกลางมานี้พอบอกว่าเท่าไหร่ซาวโอ้ไม่รู้
เอาเอาเอาแบงค์ร้อยยื่นไปก่อนค่ะทอนเท่าไหร่ว่ากันอีกที
แบงค์ร้อยยื่นไปก่อน ไม่รู้ว่ามันพูดอะไรว่าซาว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 อ๋อ ให้แบงค์ร้อยไปแล้วทอนแปดสิบ ก็จะได้รู้ว่าซาวคือ
<laughs> ยี่สิบ
ยี่สิบนะครับ ถนนดอยสุเทพนี่คุณใหม่มาบ่อยไหม
ไม่ค่อยบ่อยค่ะ
ครับ
แต่วันนี้แบบอากาศดีมากเลยค่ะบกแบบว่าฝนกำลังตกแบบปรอยๆแล้วก็แบบใหม่เพิ่งแบบเป็นคนเป็นคนเหนือนะเจ้าแต่ว่ารู้สึกชอบหมอก
อ่า ครับผม อ๋อ อ๋อ
แล้วแบบวันนี้มีโอกาสได้ขึ้นมา
โอ้บ้านเฮานี่มันดีนะ
อากาศดีเนาะ
คือ แป๊บเดียวก็ออกป่าละอยู่ในเมืองเนี่ยเชียงใหม่เนี่ยนะแป๊บเดียวก็ขับรถขึ้นมานี่ก็
เจ้า เนาะ
ติดมอชอมอชอก็ติดเมืองเชียงใหม่ขับมาปุ๊บป่าเลยนี่นะดอยสุเทพ
แม่นละ ตอนนี้ขึ้นขึ้นมาบนดอยละ
นะครับ อ่าแล้วบนถนนดอยสุเทพฝนตกนี่อันตรายนะเพราะว่าทางมันเป็นทางลาดยางและโค้งนะครับโค้งเยอะนะครับแต่วันนี้มากับเจ้าไอ้ Civic นะครับ
แม่นละเจ้า
ก็สามารถที่จะมีระบบเสถียรภาพการทรงตัวนะครับผมนี่อู้เป็นคนคนเหนือนะคนเชียงใหม่นะเกิดแมคคอมิกนะเอ
อ๋อ อ๋อเป็นคนเหนือกะเจ้า
อแต่อู้ปะแลบรู้จักก่อนรู้จัก รู้จักก่อน
<laughs> อ่ะไทยคำเหนือคำเออ
เออพอดีไปโตที่ต่างประเทศมาไปเรียนยุโรปไล่มาแอฟริกาไปถึงออสเตรเลีย
อ๋อ โอ้ อันนี้พูดจริงกะเจ้า
เออมาจบที่หอการค้าเนี่ยเชียงใหม่
<laughs>
ที่กรุงเทพ นะครับผมอ่า ก็ เพราะฉะนั้นคำว่าปัดแรดก็หมายความว่าเออ
พูดสลับไปสลับมา
เออบางทีบางครั้งอ่าบางทีเจอเหนือแต๊ะ
มีสำเนียงเหนือบ้างสำเนียงไทยบ้าง
เจอคนเหนือแต๊ะๆนะผมก็ฮะฮะอ่าเอาคุณคุณใหม่นี่ตกลงคนที่ไหน
อุ เจ้า คนเหนือเจ้าเป็นคนเจียงใหม่เจ้าบ่ใจหละปูนเจ้าเพราะเห็นเห็นอ่าเห็นเห็นในคอมเมนต์แอบแอบดูในคอมเมนต์
คนเชียงใหม่อ๋อบ่ใช่ลำพูนนะ อ๋อมีแฟนคลับทัก อ่าว่าเป็นคนลำพูน
แม่นเจ้า
อ่าบ่ใช่เนาะ
เป็นคนเจียงใหม่เจ้า
อ่าสาวเชียงใหม่นี่ก็แล้วข้าเจ้าเป็นคนเจียงใหม่อ่าเป็นบ่อเต้าใดก็จะเป็นสาวแล้วอันนี้คุณใหม่เป็นสาวยัง
เป็นสาวเจียงใหม่ เป็นสาวอยู่เจ้า
อ๋อนะครับเป็นสาวอยู่แล้วนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับขึ้นบนถนนอย่างนี้นะครับขึ้นดอยนะครับประมาณ สิบแปด ยี่สิบ โลเนี่ยนะครับ ผมขับด้วยตำแหน่งเกียร์ดีถ้ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ทันจงทันใจเกียร์ดีแล้วลบ shift นี่ครับ paddle shift หลังพวงมาลัย เรี่ยวแรงก็จะมาขึ้น นะครับเพราะว่าเราเล่นเกียร์แต่ความรู้สึกมันก็ไม่ค่อยยังไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะครับถ้าอยากจะสดชื่นขับขับอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ shift ไปที่ตัวนี้ครับ อ่าเป็นโหมดสปอร์ตโหมดสปอร์ตปุ๊บเรี่ยวแรงคุณจะรู้ทันทีนะครับว่ามันสามารถที่จะ มีแรงอ่ะมันมีแรงเพิ่มขึ้นแล้วก็ขับด้วยเกียร์ดี นะครับบางคนไม่ไม่ถนัดที่จะ shift เกียร์ แต่ผมแนะนำนะครับเวลาขึ้นเขาลงเขาอย่างนี้นะครับ ท่านที่ขับเกียร์อัตโนมัติมี paddle shift ก็ฝึก shift เกียร์บ้างนะครับ เพื่อที่จะให้เกียร์ถูกอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมตามความรู้สึกของท่านนะครับขึ้นไม่เท่าไหร่ครับเวลาขาลงครับท่านอย่าใช้ดีอย่างเดียวนะครับก็พยายามใช้ ตัว paddle shift ลบนะครับ วันนี้คันนำของเรานะครับนี่มาสองคันนะครับคันนำเป็น Honda City นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับ
น้องเล็กนำนำพี่เหรอคะ
ติดติดกล้อง
ติดกล้อง
ติดกล้องอยู่นะครับอันนั้นมุมถ่ายภาพรถอยู่นะครับ นี่ก็ทีมงานอยู่ประมาณเป็นหมื่นคนนะครับ ย่อย่อหารหาแล้วก็เหลือคนเดียวนะครับขับคันนั้นนำอยู่นะครับ ดอยสุเทพนี่มันมีเพลงนะ
เพลงอย่างเจ้า
นะเพลงดอยสุเทพจรัลมโนเพ็ชรก็มีร้องไหม
โอ้โหหนูเกิดมาตัน
คือว่าตอนโอ้โห จะบอกว่ายังเป็นสาวอยู่นะเกิดไม่ทัน นะครับ โอ้ในภาคเหนือเรานี่ก็ นะครับไม่ว่าจะไปไหนนะครับขึ้นเหนือล่องใต้นะครับเป็นภูเขาทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นรถยนต์ที่จะใช้นะครับสมรรถนะสำคัญนะครับเรื่องแรงบิดในการขึ้นเขานะครับ ระหว่างทางนะครับผมก็พยายาม shift paddle shift นะครับบวกลบขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเป็นรุ่นที่ไม่มี paddle shift นะครับเราก็ใช้ตัว เกียร์ S นะครับ ขึ้นไปได้นะครับหรือ S แล้วก็ยังมี L อีกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับโอ้โหหมอกหมอกหมอกคนเหนือเรียกหมอกว่าอะไรครับ
ก็หมอกนะเจ้า
อ๋อหมอกอ๋อโอเค
หมอกก็หมอกนะเจ้า
อ๋อ
เฮ้ยแต่สวยอ่ะ
ถ้าเออสวยเนาะอืม
โอ้โห
นะครับคนเหนือนี่ถ้าหน้าฝนนี่
ต้องต้องเฮ็ดอาหารเหนือต้องอาหารเหนือเฮ็ดหน่อไม
คุณใหม่เห็ด อ๋อเห็ดเห็ดอะไรอย่างครับ
้
เห็ดหน่อไม้เห็ดถอบเห็ดถอบเออถามจริงทำไมคนเหนือชอบชอบเห็ดถอบเนี่ยฮะ
เฮ็ดทอบ
มันอะไรปะล้ำปะเหลือนะเห็ดถอบเนี่ย
มันลำเจ้า
เห็ดถอบนี่มันอยู่ในดินเนาะ
น่าน่าจะแม่นแล้วก็เหมือนก็จะได้มาต้องเหมือนต้องเผา
เออ โอ้เกือบทับหมาต้องต้องมาต้องไปเสาะหาค้นหานะครับ
แม่น เหมือนเหมือนที่หละปูนจะมีอยู่กาดกาดหนึ่งอะค่ะเป็นกาดเมืองเปิ้นว่าเปิ้นของว่ากาดเมืองกาดที่เลยเอ่อ
อ่า เออ กาดอะไร กาดแม่ทา
เป็นกาดที่อะไรอย่างอะภาพพุทธรูปองค์ใหญ่ๆครูบาศรีวิชัยใหญ่ๆอะค่ะที่เลยขึ้นไปแหมอะค่ะ
อ๋อครับครับ อ่า
เออนะ
ตรงนั้นดอยติ
เออนั่นนะเจ้า
อ่าครับผม
นี่ก็ของเหนือถ้าอยากกินอาหารเหนือต้องไปที่ห้าง
ครับผม ครับ ก็มีเห็ดถอบใช่ไหมที่ชอบกันนะมาเห็ดถอบเสร็จมันก็ต้องมีคู่เห็ดถอบที่เอามาแกงเป็นอะไร
เจ้า อะไรอย่างอะพักปังพักอะไรอย่างพัก
พักพักพัก พักหวาน โอ้
อันนี้หนูกินมาจ้าง
โอ้ผักหวานผักหวานนี่เขาจะมาแกงใส่ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่มันจะเป็นเอ่อเขาไม่ใช่ผลไม้เด็กเป็นผักตามฤดูกาลนะอ่าแล้วคนเหนือก็จะอีอีฮวกรู้จักกับอีฮวก
เอออีพวกนี้หมูจากค่ะแอดวานไป
โอ้อีฮวกรู้จักกะโอ
มันคืออย่างค่ะมันคืออย่าง
้ยมันมันก็คือ ลูกของกบอ่า
ฮะ มันกินได้ค่ะ
โอ้ไม่รู้อ่ะเมียผมกินอ่ะนะลูกของกบนะครับก็คือภาษาตามราชการก็คือลูกออส
ลูกออสอ๋อกินได้
นะครับอ่า ลูกออสก็คืออีฮวกอ่านะครับ มีอะไรอีก
เดี๋ยวค่ะเราเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนรายการเป็นรายการอาหารไปแล้ว
นะ เออลืมไปว่า test รถ นะครับ ก็ขับไปครับเรื่อยๆนะครับเออ
แล้วก็หิว เริ่มเกิดความหิว
อย่างที่บอกครับเนี่ยครับในภาคเหนือนะครับเวลาขับอย่างเงี้ยทางอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าคุณบอกว่าคุณจะไปแม่ฮ่องสอนคุณก็ต้องมาผ่านดอยสุเทพก่อนแต่คนภาคเหนือส่วนใหญ่นะครับคนบ้านเฮาเนี่ยนะครับจะคุ้นชินนะครับเกี่ยวกับเส้นทางอย่างเงี้ย เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ โค้งซ้ายโค้งขวาโค้งซ้ายโค้งขวาโค้งซ้ายโค้งขวา
โค้งต่อโค้ง
หน้าโค้งต่อโค้งนะครับมันก็เหมือนทางอย่างเงี้ยขับขึ้นดอยสุเทพได้ก็ไปแม่ฮ่องสอนได้นะครับไอ้พันแปดร้อยโค้งแม่ฮ่องสอนนี่ผมถือว่า สำหรับคนภาคเหนือนะไอ้ไม่ใช่เออมันธรรมดาธรรมดา นะครับก็ไม่เท่าไหร่นะครับ รถยนต์ที่จะไปทางแบบนี้และขับสนุกนะครับนั่นคือรถที่มีอัตราเร่งดีแรงบิดดีนะครับ ถ้า ไอ้พวกอัตราเร่งไม่ค่อยดีแรงบิดไม่ดีขับแล้วจะลุ้นแล้วก็เหนื่อยนะครับ
แต่รู้สึกว่าช่วงล่างเขานิ่มอยู่นะคะรุ่นรุ่นใหม่อ่ะเขาบอกว่าแบบ
เอ่ อ ช่วงล่างโอเคคือความคำว่านิ่มเขาอะไรคือมันมัน firm ตรงที่ว่าเวลาเลี้ยวเนี่ย มันไม่โยนตัวถึงขั้นไปฮวบ
อืม
หรือเมื่อผมเลี้ยวข้างเนี้ยมันก็ไม่ได้โยนตัวมามาถึงขั้นว่าเฮ้ยดูนุ่มเกินไป ขับขับขับแล้วดูมั่นคง
เสียงอะไรก็ดี เสียงซับเสียงดีด้วยนะคะดีดีกว่ารุ่นเดิม เขาบอกว่าเขาทำทำแบบพวกซับเสียง
รับเสียงนี้ต้องไป นี่ครับ
อุ้ยหมอกอ่ะ
ขับความเร็วนะครับ
หมอกสวยจริงจังเลยค่ะมกขาดูสิ
เขาเรียกว่าฟ้าหลังฝนครับฟ้าหลังฝนนะครับ
มักจะสวยงามเสมอ
อ่าเหมือนสงามเสมอนะครับก็เหมือนโควิดนะครับนะครับตอนนี้ก็เหมือนกับยุคโควิดก็เหมือนยุคพายุเข้านะครับ แล้วหลังจากหมดโควิดก็ฟ้าหลังฝนจะสวยงามเสมอนะครับถ้าไม่ตายในพายุซะก่อนนะครับ <laughs> นั่นนั่น
<laughs> เกือบดีแล้วค่ะมกเกือบดีแล้ว
นั่นนะพูดพูดซะดีนะครับก็หมายความว่าถ้าไม่ตายในยุคโควิดซะก่อนนะครับเออ
เกือบดีแล้ว
อันนี้ก็พูดกันตรงๆบางคนก็โอ้โห
มาซะหนูตั้งใจฟังเลยรู้สึกมีแรงฮึกเหิมแต่พอประโยคหลังปุ๊บเมม
เออ เออบางคนก็ล่อแร่ล่อแร่แล้ว <laughs> เจอโควิดรอบนี้ไปก็ล่อแร่ขึ้นมาได้วัคซีนแล้วกะ
เอ่อได้วันพุธเจ้า
อ๋อวันพุธคือวันพรุ่งนี้เออแล้ววันเมื่อวานเขาเรียกว่าอะไรคนภาคเหนือ
พรุ่งนี้ มาลืเอ้ยเมื่อวานตะวา
แต่ว่า
ตะวา
เมื่อวานซืนล่ะ
มาลืนก่อนไม่น่าจะไม่มาลืนมาลืน
มาลืนเออมาลืนมาลืนนี่ภาษากลางสิ
เอากะ
ภาษาเหนือ
มันมันต้องเป็นสำเนียงเหนือไงเจ้า
วันซืน
วันซืนเออเออ
เออวันซืนเออ
เออภาษาเหนือวันละคำ
สะพานสะพานเรียกว่าอะไร
ขัวขัว
ทดสอบนะครับ Civic นะครับ สองศูนย์สองหนึ่ง มาถึง เรียกว่าอะไรครับ ลานจอดฮอเรียบร้อยนะครับนี่ครับ คุณหมายอันนี้ คอร์ตเทนนิสป่ะ ที่ตามหา
น่าจะใช่ค่ะที่ตามหา <laughs> วันนี้
ตามหาคอร์ตเทนนิสอยู่
วันนี้มาตีเทนนิสค่ะ
นะครับแต่ไม่ได้เอาไม้เทนนิสมา นะครับ
อากาศดีมาก
วันนี้อากาศดีไหม
อากาศดีมากเลยค่ะเหมือนแบบไม่ได้อยู่ใช่ไหม
ดีเนาะอ๋ออ่ะ ลืมกดในอู้เมืองค่ะ
อ๋ออู้เมืองโอเคได้
เอออากาศเป็นไงเจ้า
อากาศดีขนาดเจ้า
อ่าอ่าอู้เมืองอู้เมือง
<laughs> อยากอยากจะเจอขึ้นมาแอลเจียงใหม่ แต่ว่าช่วงนี้โควิดเขาก็ห่างกันสักพัก
อ่า อ่าเอากล้องกล้องมันใกล้ๆดูดเสียงหน่อยอ่ะเชิญชวนซื้อซีวิคซีวิค
อ่ะเชิญชวนซื้อ Civic รถดีงามหรูพรีเมียมต้อง
อ่า
Honda Civic เจ้า
อ่า
สปอร์ตเลยเนาะ
อ่า
แต่ว่าถ้าจะให้ดีที่สุดก็ต้องเชียงใหม่ฮอนด้าออโตโมบิลค่ะ ของแถมนักนัก
อ่าของแถมแถมบ้านด้วยป่ะ <laughs> ไม่ได้แถมบ้านนะ
<laughs> บอก
<laughs> ซื้อรถไม่ได้แถมบ้านนะครับ ผมก็พูดเล่นนะอ่า คันนี้คุณหมายว่ามันมันมันส่วนตัวเนี่ยชอบชอบตรงไหนมันบ้างนะครับ ที่ที่ดูละ
โดย โดยโดยส่วนตัวเหรอคะที่ชอบหนึ่งคือชอบแม็ก <laughs> หนูรู้สึกว่าเขาสปอร์ตเออเขาดูสปอร์ต
นะชอบล้อแม็ก อ๋อสีดำ
ใช่
นะครับ
แล้วก็ภายในเนี่ยชอบแบบพวกเอ่อหน้าจงหน้าจอ
ครับ
คือดีค่ะสวยคือสไตล์ผู้หญิงเนาะมันก็จะแบบไม่ได้ดูถึงแบบช่วงล่าง
ครับ ครับ อ่า เป็นคนชอบรถสีอะไร
สีขาวสิคะใช่
เหรออ๋อแล้วแต่ไง
แม่นเจ้า
บางคนก็ชอบสีดำ
เออแต่ว่ารุ่นเนี่ยสีดำงามขนาด
เหรอเออบางคน
ที่วันนั้นกกเห็นอ่ะบนโชว์รูม
ใช่ใช่ใช่บางคนเขาก็ชอบแบบ รถดำแม็กดำอะไรแบบนี้แล้วแต่ดูดูดูดุดันนะครับโอ้อันนี้นี่
ใช่มันดูดุเนาะมันดูดุ ใช่
รถที่ลงมาจากดอยนะครับ ก็ต้องเปิดไฟนะครับ ไฟหน้านะครับอันนี้
แม่นเพราะว่าคันนี้แบบ
เนี่ยผมยังไม่เห็นข้างหน้าเลย
อ่า
อันนี้มันมี daylight ไหม
มีค่ะนี่ไงเจ้ามีทุกรุ่น
นี่เหรอ อ๋อนี่นะ daylight
เจ้า Daylight
นะครับ เป็น แอล อี ดี
เป็น แอล อี ดี เจ้า
อ่าอ้าวแล้วทำไมเมื่อกี้มันดับไปละ อ๋อหรือผมเอามือไปลูบมัน นะ
<laughs> จับเซ็นเซอร์ได้อีกอะ
อ๋ออ๋อ
แต่วันนี้เป็นวันแรกที่ที่มามาเหมือนออกนอกสนามกบกเนาะแล้วก็แบบว่าฝนตกอู้กันกลางสายฝน
ครับ อ่าให้ให้พูดเต็มที่เลยอ่ะเนี่ยเนี่ยผมผมยืนข้างหลังแล้วคุณใหม่
<laughs> อากาศ
present เต็มที่เลย
present ได้อย่างดี
แล้วก็ present อะไรอย่างอะไรอย่างก็
<laughs> รูปทรงสปอร์ตนะคะ สวยนะคะ ดูแบบเท่พูดถึงนะคะ
อ่า
ดูเท่แล้วดูพรีเมียม
อ่าตัดเฉพาะราคาเลย
เมื่อกี้บกก็เห็น ราคาเริ่มต้น เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทเจ้า
อ่า อ่า
ถ้าสนใจก็แวะมาแอลหากันได้ที่โชว์รูมค่ะ เชียงใหม่ฮอนด้าออโตโมบิลแล้วก็พี่ใหญ่ของเฮาฮอนด้าลำพูน car เจ้า เอ้ย ไม่ก็บก
ฮะมีกะอ่ะมาเดิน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 
ควรจะใกล้หน้าหนูก่อน
เดินรอบคันเดินแอวรอบคันคุยด้วยเดี๋ยวราคานะครับ
เอาเดินรอบคันอ่ะ อ่า เริ่มต้น
รุ่นท็อปตัวนี้ก็คือหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้า
หนึ่ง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 เก้าเก้าศูนย์ศูนย์
โอ้ ครับผมครับอ่ะดาวดาวประมาณเท่าใด
ถ้าจะเอาแบบมีคนค้ำนะคะถ้าลูกค้าเนี่ยเป็นพวก
อ่า เอาไม่คนค้ำแล้วใช้บ้านค้ำได้ก่อน หรืออะไรครับ
บกค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยมันง่ายกว่านั้นเดี๋ยวนี้มันง่ายกว่านั้นคือ
หรือใช้ไม้ค้ำ อ๋อใช้ไม้ค้ำ
ถ้าเอาเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นไทยเนาะเดี๋ยวลูกค้าจะฟังหมอรู้เรื่อง
อ่า อ่าเปลี่ยนเป็นไทย
อ่า
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่คนไทยเหรอ
เปลี่ยนเป็นภาษากลางนะคะอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ก็คือว่าตอนนี้นะคะ Honda เรานะคะ ลูกค้าที่เป็นเอ่อพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะบางคนบอกว่าเอ้ยจะยากหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ดาวสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับอืม อืมอืม อ๋อแม่ค้าออนไลน์เช่นขายปลาหมึกขายนู่นขายนี่อ่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ไม่ได้ทำงานบริษัท
อ่าใช่นะคะ อ่า ไม่ได้ทำงานบริษัทหรือหรือว่าแบบขายแบบพวกอาหารเสริมพวกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็คือขอให้มีหน้าเพจนะคะมี
อ่า อ่าครับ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  อ่า
statement ดาวสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่มีคนค้ำค่ะ
อ่า อ่าไม่มีคนค้ำโอ้ใช้ได้นะครับอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวนี้ Honda ไม่ได้ยากนะสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ดาวดาวเท่าไหร่นะ สิบห้าผ่อนลากยาวเลยประมาณเท่าไหร่ครับ
แปดสิบสี่งวดเจ็ดปีผ่อนจนลืม
อ่าประมาณเท่าไหร่ประมาณเดือนเท่าไหร่หารให้เลยครับ
เพื่อความแบบว่า
คร่าวๆคร่าว
อ่ะเก้าหกสี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะบก
ๆโอ้โหจะโอ้โหต้องต้องนั่งคำนวณอีกนะครับ
อ่ะระหว่างนี้เออ ไม่ไม่คำนวณไม่คำนวณ
นะ
ถ้าเป็นตัวท็อปของเรา อุ้ย
โอ้ยกระโปรงบาน
ผ่อนเดือนละหนึ่งหมื่นแปดร้อยสี่สิบเอ็ดบาท
ฮะ
แต่ว่าอันนี้เป็นดาวยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ
อ๋อครับผมครับครับเดี๋ยวนี้ได้แปดสิบสี่งวดนะครับ
แปดสิบสี่งวดเจ็ดปีผ่อนลืมค่ะ
ครับผมครับ
อ่ะดูไฟท้ายกันหน่อย
อ่าไฟท้ายครับ
ไฟท้ายเหมือนพี่ใหญ่เรานิดนึง เมื่อกี้พี่ใหญ่เราก็เปิดตัวมาอากาศหนาว
ครับ พี่ใหญ่มาเหรอครับแอคคอร์ดอ่าอ่า
มาแล้วค่ะ วันนี้วันที่สิบหกพี่ใหญ่มาแล้ว
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวไว้ไปดูที่โชว์รูมกันครับ ไฟท้ายตัวนี้จะแตกต่างกับตัวของเดิมยังไงครับ
เป็น แอล อี ดี ค่ะ
ครับเป็น แอลอี
แล้วก็มี
ดี
คือเอาจริงเปลี่ยนหมดทุกอย่างเลยอะค่ะบกดูสิตั้งแต่รูปทรงแล้วอ่าค่ะ
ครับ ครับครับอืม
แล้วก็เพิ่มความสปอร์ตเป็นสปอยเลอร์ ducktail ที่เพิ่มเข้ามา
ครับ ครับ
แล้วก็สีดำ
อืม สปอยเลอร์ถ้าผมเอา อาร์ เอส นี่ผมไม่เอาได้ไหมสมมติสมมติ
มาได้เจ้ามันมาจากโรงงานเจ้า
ไม่ได้ใช่ไหม เจาะน็อตป่ะหรือว่าแปะกาว หรือแปะแปะไอ้
อันนี้ยัง
สาม เอ็ม
อันนี้เดี๋ยว น่าจะน่าจะทั้งคู่เพื่อความ
อ๋อเออมันก็แล้วแต่คนมองไงสมมุติผมไม่ชอบสปอยเลอร์ ชุดเนี้ย ผมคิดแตะได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่บกจะอยู่มาเดี๋ยวให้ดูหน่อยให้ดูก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะให้ดูซื้อของมาเยอะช้อปปิ้ง
อ่าเดี๋ยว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 ก่อนอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งอ่าเอากันโอเค ครับครับ อ่า
นิ้วเดียวนะคะสัมผัสแค่นิ้วเดียวปั๊บ
อ่า อ่าครับผม
เขาเปิดขึ้นให้เองเลย
อ่าครับผมรุ่น
แต่ไม่ใช่ระบบไฟฟ้า แต่เขาก็คือเปิดให้
ครับครับรุ่นนี้มีไอ้นี่ไหม
ยางอะไร
ยางอะไหล่อ่าโอเคมีมีเลยนะครับมียางอะไหล่นะครับ
หนาวอะ
มียางอะไหล่ก็ได้มั่นใจนะครับ
หนาว
โอ้นี่มันเป็นน้ำน้ำอะไรน้ำหมอกน้ำเหมย
เหมย
เหมยนะเหมยแปลว่า
เหมยเออ ก็คือหมอก เออใช่เหมยก็คือหมอก
เออเหมยก็คือหมอก เออ นะ
น้ำค้าง เออ
น้ำค้างนะครับ
ไม่ค้างแล้วค่ะเนี่ยฝนตกแล้ว
นี่ก็มาทดสอบกันนะครับในวันที่ฝนตกนะครับกำหนดการมันออกมาแล้วครับยังไงก็ต้องมานะครับ แล้วก็ได้ทดลองสมรรถนะนะครับเกี่ยวกับ การขึ้นเขาลงเขานะครับซึ่งก็ ประทับใจนะครับ เรื่องราวในรถที่คุยกันก็ จะได้เพลินๆนะครับท่านผู้ชมคลิปก็อย่าไปซีเรียสนะครับ ภาพรวมนะครับ เมื่อได้ทดสอบเจ้า Honda Civic นะครับ หนึ่งจุดห้า Turbo ต้องเรียนว่าประทับใจนะครับใน ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างนี้ขึ้นเขาลงเขานี่พูดตรงๆนะครับ ไม่ต้องไปเพิ่มเติมหรือไปเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนสปริงอะไรนะครับ ของเดิมๆนี้ผมตอบได้เลยนะครับว่าเอาอยู่นะครับ ขับได้นะครับในแบบ standard ที่มาจากโรงงานเลยนะครับ การขับขึ้นเขาลงเขานะครับในเส้นทางดอยสุเทพนะครับ ซึ่งโค้งเยอะ นะครับ แล้วก็ขึ้นเขาตลอดต้องใช้แรงบิดนะครับ พบว่าเรี่ยวแรงนี่ทำได้ดีตลอดนะครับ มีแรงบิด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรมาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบนะครับ รอบมาต่ำเพราะว่าใช้ turbo เข้ามาช่วยนะครับ แรงม้านี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า ถ้าขึ้นด้วยเกียร์ D นะครับ แล้วก็ Paddle Shift หลังพวงมาลัย ถามว่าขึ้นได้ไหมก็ขึ้นได้ครับ แต่ก็ไม่ได้สดชื่นเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะให้สดชื่นนะครับ มันสามารถที่จะปรับโหมดไปที่ โหมดสปอร์ตนะครับ แล้วก็มีบวกลบ นะครับ หลังพวงมาลัย ก็ใช้โหมดนี้โหมดสปอร์ตขึ้นนะครับ ร่วมกับเกียร์ D ผมว่าขับแบบนี้จะสนุกกว่านะครับ ในโหมดสปอร์ต การเติมแรงนะครับ ผมก็พยายามจะเวลาเข้าโค้งนะครับ ลองจะลดกำลังลงนะครับ แล้วก็เติมนะครับ ก็พบว่าการช้อนของจังหวะในการเติมนะครับ คันเร่งในโค้งที่เนินชันสามารถทำได้อย่างต่อเนื่องทำได้ดี ในโค้งขุนกันเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นโค้งปราบเซียนหลายๆโค้งนะครับ รถหลายคันนี่เรี่ยวแรงจะตกนะครับ เพราะว่าต้องเลี้ยงรอบไว้ แต่ว่าเจ้า Honda Civic คันนี้นะครับ รอบมันมาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบ พูดง่ายๆรอบมันมาที่แหมใกล้เคียงกับรถดีเซลเลยนะนะครับ นี่เป็นรถเบนซินนะครับ ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบ รอบมันก็ช้อนขึ้นไปได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะหยอกล้อกับโค้งโดยการหย่อนช้าๆ แล้วลองเติมคันเร่งได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเหวี่ยง เพราะโค้งขุนกันนี่นะครับ ใครที่มาขับที่ดอยสุเทพนะครับ ถ้าเป็นรถเก๋งนี่ต้อง เหยียบส่งกัน นะครับ จนข้างในรถนี่เหวี่ยงนะครับ เหวี่ยงนะครับ ก็คนข้างหลังก็ไม่สนุก คนขับอาจจะสนุกอย่างเดียว มันจะเสียจังหวะตรงโค้งนั้นนะครับ การขึ้นเขานะครับ ลงเขาเนี่ยนะครับ ถ้ารถมีแรงบิดดีนะครับ ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องเหวี่ยงเข้าโค้งแรงๆนะครับ รถเก๋งนะครับ หลายคันที่เรี่ยวแรงอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ เวลาเข้าโค้งก็มักจะเหวี่ยง พอเหวี่ยงปุ๊บคนขับมันสนุกอะครับนะครับ แต่คนนั่งนี่คนนั่งหลังไม่สนุกนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะทดสอบนะครับ เค้นหาแรงบงแรงบิดอย่างเงี้ยนะครับ เราเข้าโค้งแบบความเร็วไม่ต้องสูงมากนัก เพื่อให้คนข้างหลังนั่งสบายขึ้น แล้วก็เติมคันเร่งได้ นะครับ ปกติแล้วเนี่ย ที่จะทำอย่างนี้ได้ส่วนใหญ่ต้องเป็นรถดีเซลนะครับแต่นี่คือรถเบนซิน turbo นะครับเสียงเงียบ นะครับที่ประทับใจเลยก็คือในเรื่องของช่วงล่างนะครับช่วงล่างผมว่าเพียงพอแล้วนะครับ รูปทรงองค์เอวตอบได้เลยนะครับ Civic มาใน gen นี้นะครับสวยนะครับสวยตั้งแต่หัวจดท้ายบางคนอาจจะบอกว่าหน้ามันรู้สึกยื่นยาวก็ดูดิยื่นยาวแบบนี้ก็กลายเป็นดูรถเป็นเป็นรถทรงสปอร์ต นะครับ สวยทั้งด้านหน้าและก็ด้านข้างและก็ด้านท้ายเลยทีเดียวครับ สำหรับในรุ่นที่ไม่ใช่รุ่นท็อปนะครับนะครับถ้าไม่ใช่รุ่นท็อปเนี่ยใน อาร์ เอส รุ่นที่ทดสอบวันนี้เป็นรุ่น อาร์ เอส นะครับตัวท็อปนะครับ เป็นพวกรุ่น อี แอล รุ่น อี แอล Plus เนี่ยนะครับมันก็จะมีฟังก์ชันเกียร์เนี่ยไม่เหมือนกันเพราะไม่มี Paddle Shift หลังพวงมาลัยก็จะเป็นลักษณะของเกียร์ D นะครับเกียร์ S แล้วก็เกียร์ L นะครับขึ้นเขาอย่างนี้ก็เกียร์ S ครับนะครับเกียร์ S ก็สามารถที่จะขึ้นเขาได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่ารุ่นไหนนะครับที่สำคัญครับถนนโค้งอย่างนี้นะครับ มันมาพร้อมกับระบบเสถียรภาพการทรงตัวนะครับ Honda ก็เรียกว่า วี เอส เอ ระบบพวกนี้นะครับมีความจำเป็นมากนะครับในการใช้บนถนนยิ่งถนนในภาคเหนือมีโค้งเยอะๆแบบนี้นะครับการที่จะหลุดโค้งเนี่ยทำได้ยากนะครับทำได้ยาก เวลาขับเข้าไประบบพวกนี้มันจะจับนะครับว่ารถเราเนี่ยนะครับมีการสูญเสียหรือเปล่านะครับในเรื่องของล้อฟรีนะครับถ้ารถจะหลุดโค้งสมมุติว่าผมเลี้ยวซ้ายเข้าไปเนี่ยนะครับแล้วรถมันจะรู้สึกว่าม้วนนะครับ จะม้วนจะม้วนขวาพูดไงตูดด้านขวาจะขึ้นไปแซงนะครับ ด้านหน้าแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวระบบพวกนี้นะครับมันก็จะจัดการนะครับให้รถอยู่กับร่องกับรอยนะครับมันจำเป็นมากนะครับระบบพวกนี้นะครับโดยเฉพาะในหน้าฝนแบบนี้นะครับทางลื่นๆแบบนี้นะครับคนขับจะรู้ได้ทันทีเลยครับว่ามีความมั่นคงนะครับช่วงล่างประสานกับระบบที่มีช่วงล่างนี้ก็สำคัญมากนะครับอย่างผมเนี่ยมีความรู้สึกเลยว่ามั่นใจว่า ขนาดฝนตกนะครับ เลี้ยวโค้งเข้าโค้งมันมีความหนึบ โดยที่เราสัมผัสได้นะครับ รุ่นนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะครับมีอัตราทดเฟืองท้าย สี่จุดแปดหนึ่งหนึ่ง นะครับอัตราทดเฟืองท้ายค่อนข้างใหญ่ทำให้เรี่ยวแรงในการปีนป่ายนะครับเมื่อเฟืองท้ายเบอร์ใหญ่นะครับในการออกตัวทำได้ดีนะครับปีนป่ายทำได้ดีนะครับเนื่องจากเป็นรถ turbo นะครับในเรื่องความเร็วปลายนะครับผมเชื่อมั่นว่านะครับแม้จะยังไม่ได้ทดสอบว่าโอเคมันเกินหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยไหมผมว่านะครับเอาเป็นว่าเกินหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับโดยประมาณนะผมมั่นใจว่าอย่างนั้นนะครับ น้ำหนักรถในรุ่นนี้ก็ไม่เยอะมากนะครับ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กิโลโดยประมาณ ก็ถือว่าพิ้วแล้วก็เบานะครับ ในรุ่นท็อปนี้มาพร้อมแม็กสิบเจ็ดครับ ยาง สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ระบบเบรกเป็นดิสเบรกนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ระบบความปลอดภัยนะครับ Honda Sensing ถือว่ามาครบนะครับ มาครบตั้งแต่รุ่นล่างสุดนะครับ อี แอล ราคา เก้าแสน กว่าบาทไปยันรุ่นท็อปเลยมีมาให้นะครับ ไม่ได้กักเลยนะครับสำหรับ Honda นะครับ ในเรื่องระบบความปลอดภัย ระบบเตือนการชนนะครับ ระบบช่วยเบรกนะครับ ซี เอ็ม บี เอส นะครับ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถนะครับ แอล เค เอ เอส นะครับ ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อออก นะครับ ทางนอกเลนนะครับ คือมันออกเนี่ยนะครับ มันก็จะดึงพวงมาลัยกลับนะครับ ดึงไปแล้วก็เตือนนะครับ ผมถือว่าระบบพวกนี้นะครับ มันมีความจำเป็นนะครับ ใครสนใจนะครับ อยากสนใจรุ่นนี้นะครับ ที่นะครับ Honda นะครับ เชียงใหม่ออโตโมบิล แล้วก็ที่ลำพูน Honda Car มีรถให้ท่านทดสอบขับนะครับ ผมอยากให้ท่านไปลองไปทดสอบขับ นะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับ ไปลองเลยนะครับ ไปสัมผัสด้วยตัวจริง และรับประกันได้ว่าท่านจะติดตัดสินใจนะครับ ซื้อเจ้า Honda Civic ไม่ยากนะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เชียงใหม่ Honda และลำพูน Honda ครับผม สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Honda City Hatchback หนึ่งจุดศูนย์ Turbo โดยเชียงใหม่ Honda Automobile ศูนย์ ห้า สาม สาม ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ และลำพูน Honda Car ศูนย์ ห้า สาม ห้า สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ถึง เจ็ด